เอามาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ เอามาวันนี้ผมพา FC เราพาพี่น้องเรามาดูนะครับผมจะถอดเครื่อง 6 HH 1 195 แรงอีซูซุฝาดำอ่ะเดี๋ยวสวัสดี FC เราก่อนไอ้สวัสดีครับ ไอ้มาแต่ใส
อำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญเมือง YouTube มาจากปีแล้ว
โอ้ย
โดนอะไร
โดนแล้วครับโดน
นี่ครับ
ติดตามโดนแล้ว
ติดตามกันมาแล้วก็โทรมาถามผมว่ามีเครื่อง195ฝาดำไหมผมก็เลยตอบว่ามีพอมีเสร็จปุ๊บก็มาสตาร์ทขึ้นเครื่องก็โอเคอยู่เนาะไอ้เนาะ
โอเคครับ
โอเคโอเค อ่ะไอ้ยืนยันพี่น้องเขาเนี่ยผมมีตัวตนจริงบ่ ร้านผมมีตัวตนจริงบ่บอกสู่พี่น้องเขาฟังดู
มีจริงครับมีจริง
มีจริงถ้าผู้ใดเมืองแล้วอยากได้ของเอียงกลับมาเมืองอยู่ร้านก็ได้หรือว่าจะสามารถมาจำก็ได้เนาะไอ้เนาะได้ของแน่นอน
ครับ
มีร้านชัวร์อ่ะพี่ชายอยู่อำนาจเจริญเนาะอ่ะวันนี้เอาดูกำลังทีมงานของช่างทอนช่างชาติแล้วก็ช่างบังนะไอ้นั่งรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเขาถอดให้นี่ครับ กำลังจัดการ ก็ถ้ามาเปรียบเทียบภาษาอีสานบ้านผมก็ว่างัวยางอยู่กับตาปาดเอาตับนะพี่น้อง <laughs> เห็นไหมแม่นว่าไอ้ผมบอกคือว่างัวยางอยู่กับปาดเอาตับให้เลยได้นี่
เอาเครื่องในครับ
เอาเครื่องในเลย เพราะว่ารถยังเป็นคันอยู่อะรถยังเป็นคันอยู่ผมก็เนี่ยพี่เขามาชอบเครื่องผมก็ตัดให้เลยนะครับคันนี้ผมพา FC เราพาพี่น้องเราไปดูที่ผมซื้ออยู่พร้อมหัวลากจำได้ไหมล็อกกี้คันนี้จำได้ไหมจำได้ไหมอันนี้นี่ครับ ช่างบางก็ถอด น็อต อะไรครับช่างบางครับ ถอดน็อตหม้อน้ำก่อน ช่างชาติถอดแท่นเครื่องครับแล้วช่างทอนครับงานสบายครับนี่ครับช่างทอนงานสบายครับ อยู่ใต้ท้องรถครับช่างทอนหันหน้ามาหา FC เราหน่อย นี่ครับช่างทอนเห็นไหม นี่ครับงานสบายครับช่างทอนครับกับช่างวีนะครับ นี่เดี๋ยวมาถามประวัติช่างวีช่างวีมานี่ดิ มานี่ดู ช่างวี เมื่อก่อนอยู่ทำงานอยู่เมืองนอกเลยนี่ เหตุงานอยู่ไสก่อน
ไต้หวันครับ
เหตุงานอยู่ไต้หวัน บัดที่นี่เมือง YouTube
แม่นครับ
เมือง YouTube ครับ FC ได้นี่ทีนี้แกก็บ้านอยู่แถวเดียวกันพอดีเลยบ้านแฟนแกอยู่ห่างจากร้านผมประมาณสัก2 กิโลนะครับ แกเลยกลับมาชอบครับดูประจำตอนอยู่ไต้หวันนะครับตอนอยู่ไต้หวันดูประจำแล้วทีนี้พอกลับมาก็เลยมาขอสมัครทำงานผมก็เลยบอกว่าถ้าบ้านอยู่ไม่ไกลโอเคมาทำงานด้วยกันนะครับเนี่ยช่างวีก็มาอยู่กับผมน่าจะเกือบปีละ หลายเดือนแล้วครับเป็นปีละไปพี่
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้วบ่ มาตั้งแต่ปีใหม่ปีที่แล้วมันบ่ เอ้าพวกนี้จนจำไม่ได้แล้วปีกว่าแล้วครับ ช่างวีครับ มาอยู่ด้วยปีกว่าแล้ว เอาดูนี่ เห็นไหมเนี่ยเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ วันนี้เมื่อคืนนี้หนาวครับ แต่ตอนนี้อากาศอุ่นๆแดดร้อนนี่เหลือหัวนะ FC เราพี่น้องเราหัวสภาพนี้เอาไป ก็ดูดีอยู่นะหัว เก็บปรับปรุงหน่อย เอาไป 45,000เอาหัวเอาไป 45,000ครับมา FC เราพี่น้องเราหัวเอาไป 45,000ไปเก็บสี หน่อยใช้งานได้เลยมาหัวเอาไป 45,000ครับหัวนะฮะ นี่เดี๋ยวดูผมพาดูพื้นหัวครับ พื้นหัวก็ตามสภาพอย่างนี้เลยเอาไป 45,000ครับล็อกกี้ตัวนี้ตอง9นะครับ ชัดซีนะครับชัดซีพร้อมเอกสาร ชัดซีพร้อมเอกสารเอาไป 50,000นะครับชัดซีเอกสาร 50,000คานหน้า 12,000เพลาดันเป็นเพลาเดียวนะครับ FC เราพี่น้องเรา เนี่ยเพลาเป็น ZM นะครับเป็น ZM แต่ว่าเป็นเพลาเดียวนะครับ ZM เพลาเดียวชุดนี้เอาไป 40,000นะครับทั้งชุดเลยเอาไป 40,000ครับชุดนี้ FC เราพี่น้องเรามาใครที่กำลังมองหา ZM แต่เป็นเพลาเดียวนะ เอาไป 40,000 บาทพอนะฮะ ชุดกระบะดำ ชุดกระบะดำเอาไป 55,000นะครับชุดกระบะดำ 55,000อ่ะ ลองคำนวณดูนะว่าผมพูดอะไรไปบ้างเผื่อผมลืม <laughs> เครื่องสวยมากนะตัวนี้แต่ไม่ได้สตาร์ทให้ FC เราพี่น้องเราดูนะเพราะว่าสตาร์ทไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วพี่เขามาจำแล้ววันนี้ก็เลยไม่ได้สตาร์ทถอดอย่างเดียวเลยวันนี้อ้าวรอบเนี่ยครับดู เนี่ย ถอดช่วยกันแล้วครับถอดซ้ายถอดขวาครับนี่สนุกสนาน ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรครับ FC เราพี่น้องเรามาหาผมง่ายๆครับ มาใครอยากได้อะไรชิ้นไหนตัวไหนนะครับ ดู นี่ครับบรรยากาศการทำงานแดดร้อนๆนะฮะ นี่ดู นี่ 6HH1 ปั๊มลม แวบ เครื่องดีนิ่มฟรึบ ตัวนี้เฉพาะเครื่องนะผมตัดให้ FC เราไปเฉพาะเครื่องเหลือเกียร์นะครับ เกียร์เอา 25,000เนาะช่างบังเนาะช่างทอนเนาะ เกียร์ 25,000พอเนาะ เอาเหลือเกียร์ครับ 25,000ครับเกียร์ครับมา เกียร์195ใหญ่ครับเอา 25,000ใครจะมาตามสภาพนี้เอาไป 25,000พอ กระปุก power เป็น power ไหม power ใช่ไหม กระปุก power เอาไป กระปุก power เอาไป 6,500มาครับกระปุก power ตัวล่างเอาไป 6,500นะ นี่ดู ถังจิฟฟี่ล็อกกี้ตัวนี้ถังจิฟฟี่ตัวนี้เอาไป 6,000นะครับ 6,000 บาทนะครับถังจิฟฟี่นี่ครับ อะไรแต่ละชิ้นแต่ละตัวก็จะลักษณะแบบเนี้ย บอก FC เราบอกพี่น้องเราไปตามหน้างานแบบนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่งครับให้เขาถอดเสร็จแล้วเขายกเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับผม อ่ะกำลังจะยกครับ อ่ะปล่อยให้เขากำลังจะยกก่อนเดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้นะครับ พอดีลูกค้ามาดู เป็นรถยกนะครับพอดี ก็เนี่ยราคาซุปเปอร์พิเศษเลย ขายออกไปนะครับ นี่ รถยกครับ แบตบดี <laughs> เอาแบตลูกมีไฟเนี้ยมาใส่ก็ได้ <laughs> ทั้งปี อ่ะฝั่งนั้นจะยกแล้วครับจะยกเครื่องแล้วจะยกเครื่องแล้วอ่ะดูมาดูครับ จะยกเครื่องแล้วนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศวันนี้ผมอยู่ร้านนะพรุ่งนี้ก็จะได้ไปประมูลรถอีกนะครับ แต่วันนี้อยู่ร้านแต่พรุ่งนี้น่าจะเดินทางแต่เช้าครับ มาแล้ว เอารถมาแล้วครับ จะเกี่ยวแล้วจะเกี่ยวแล้วครับ โซ่อะ เข้าไป ไปแล้วครับช่างบังเสียบง่ามโฟล์คลิฟต์เข้าไปแล้วจะยกแล้วจ้า กำลังจะเข้าช้อนครับหาเหลี่ยม กำลังหาเหลี่ยมจะเข้ายก ช่างทอนบอกว่าจะวางโซ่ยาวนะครับแล้วก็ยกข้ามหัวแล้วก็ถอยดึงถอยออกมาครับ ฟ้า น่าจะเริ่มได้แล้วมั้งเนี่ย ได้แล้วครับเริ่มได้ตำแหน่งแล้วจะเกาะแล้วนะมาดูครับ สูงครับสูงแล้วทีนี้ ยกแล้วจ้า ฟับฟับขึ้นแล้วครับ
ให้เฝ้าให้เฝ้า เดินหน้ามาได้เด้อ
ติดไหมจะได้ไหมดู ผมว่าไม่น่าได้นะเนี่ย เอาได้เฉยเฮ้ย พอพ้นมาปุ๊บเขาก็จะหมุนเครื่องครับ จะหมุนเครื่องแล้วเอา ทุลักทุเลจัด จะแงะนะครับ
คนมา คนมาทาง
ติดโครงดีดหัว เอา พ้นไหมพ้นบ่ละทอน เริ่มบิดไปแล้วครับ มันต้องถอดเสาค้ำหัวปกติแล้วอ่ะ เอาได้อยู่ดอกเอาบิดเลยบิดเลย บิดเลยบิดเลย บิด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 ไป บิดเลย
เบียงไว้ไหนเจ้าสิเบียงไว้
หมุนมา หมุนครับ
ปั๊มลงไงก็ได้ ปั๊มลงไง ลง
ได้แล้วครับ เดี๋ยว ช่างบางกำลังจะถอย
แป๊บ
ไปได้แล้วครับ ออกแล้วจ้า ไปแล้วจ้า <laughs> ทุลักทุเลหน่อยครับตามหลักแล้วมันต้องถอด ขาตั้งเครื่องนะครับ ต้องถอดขาตั้งเครื่องออก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้า มาดูฝั่งนู้นครับมา มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ แวบ เอายางมาลอง ช่างทอน ยกทีเดียวเลยเอายางมาลองไป มาขึ้นรถเลย แห้งกริบครับเครื่องสวยๆเลย 6HE1 195 แรงครับตัวนี้นะ ช่างบางตีโค้งขึ้นรถครับ ตีโค้งมา ผมมาเลย โค้งมาแล้วครับ ไป ขึ้นแล้วจ้าอ่ะโอเค เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยครับ อ่ะอย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 095 664 3826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูก ชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้การันตีความมาตรฐาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณทุกท่าน มาก ๆ ครับ